ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องเขยอุบลคนศีขรคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเป็นเชิงความรู้นิดนึงเนาะครับเนาะ สำหรับคนที่ไถนารถไถน้อย รถไถย่างตามแหละครับ รถไถนาเดินตาม ยังบ่เป็นเนาะ หรือคนที่เพิ่นกลับมาจากทำงานโรงงานเนาะครับเนาะ แล้วก็มาอยู่บ้านเนาะครับเนาะ เฮ็ดงานอยู่โรงงานดน กลับมาอยู่บ้าน เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดสวน นี่เฮาก็บ่อยากไปจ้างรถเขาเนาะ เฮาก็เฮ็ดไป นาเฮาก็บ่หลายประมาณนี้ครับ เฮ็ดไร่สองไร่ มื้อละไร่สองไร่ไปก็ว่าไปเนาะครับเนาะ แดดบดจั่งไถ มื้อนี้สิเว้าฮอดเรื่องไถนาเนาะครับเนาะ สำหรับคนที่ไถบ่ทันเป็น หรือคนที่ไถเป็นแล้วก็ติชมบอกได้เด้อครับ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับเนาะ การไถนารถไถน้อยเดินตามนะครับ ก็สิบ่คือกันครับกับรถไถใหญ่ รถไถส้ม รถไถนั่งขับเฮาเนาะครับเนาะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นการไถจากข้างนอกเข้าข้างในครับ คือไถเอาขี้ไถไปไว้ข้างคันแทเนาะครับเนาะ คันภาษาตะกี้เขาเอิ้นว่าไถหุดเนาะครับเนาะ แต่ตัวนี้ไฮ่มันใหญ่ครับ ไฮ่มันใหญ่ก็สิเป็นสอง ตัดเป็นสองงานเนาะครับเนาะ ตัดเป็นสองห้องครับ นี่คือ ก็ไถจั่งซี้ก็เขาสิเอิ้นไถหุดครับ เฮาก็ไถปาด ไถถิ่มใส่ข้างคันแทครับ อ้อมได้จักสองรอบ เฮาก็กำบีบเลี้ยวเนาะครับเนาะ ฝั่งซ้าย ก็เลี้ยวซ้ายไปเรื่อย เลี้ยวซ้ายไปเรื่อย สองรอบ พอครบสองรอบปุ๊บ เฮาก็พอมาฮอดหม่องมุมเนาะครับเนาะ สิฮอดหม่องเลี้ยว เฮาเลี้ยวขวาบัดนี้ครับ ยก เลี้ยว กำบีบเลี้ยวฝั่งขวาครับ เลี้ยวขวา ยกแขน ขึ้นให้สุดครับ เพื่อให้วงเลี้ยวมันแคบลงนะครับเนาะ คันเฮาบ่ยกขึ้น บ่ยกผานขึ้น วงเลี้ยวมันก็สิกว้าง แล้วเฮาก็จั่งเข้าร่องไปใหม่ครับ บีบเลี้ยวขวาเนาะครับเนาะ ที่จริงแล้วก็คือต้องเลี้ยวซ้ายแหละ แต่เฮาเลี้ยวขวาเพื่อที่สิเข้ามุมจั่งซี้ครับนี่พี่น้อง เข้ามุม เฮาเลี้ยวขวาปุ๊บวนใส่คลองที่สามครับ มันก็สิกินได้เกลี้ยงเนาะครับเนาะ ผานมันก็สิไถได้ดี เข้ามุมได้จั่งซี้เลยล่ะครับนี่ ครับ เฮาก็ไถ ไถไป วนอยู่จั่งซี้ล่ะครับ ไปฮอดหม่องสิเลี้ยวก็กำบีบเลี้ยวฝั่งขวาอีกครับนี่ กำบีบเลี้ยวฝั่งขวา แล้วก็ยกผานไถขึ้นครับ เฮ็ดจั่งซั้นไปประมาณห้าหกรอบพู้นล่ะครับ เพื่อที่ให้หม่องที่เฮาสิเหยียบเนี่ย ให้มันได้หลายๆ ครับ เวลาเฮาเลี้ยว เวลาเฮาสิไถเกือบสิเสร็จ งานที่เฮาตักมันจั่งสิเลี้ยวมาเก็บใส่กลางได้ดีเนาะครับเนาะ มันจั่งสิบ่ต้องเลี้ยวโค้ง เพราะว่ามันก็มีวงเลี้ยวของมันครับ รถอีต๊อกเฮานี่ครับ เขาเอิ้นอีต๊อก รถไถนาเดินตามเฮานี่ พอเฮาได้ประมาณนั้นแล้ว คันไฮ่ใหญ่ๆ จั่งซี้ เฮาก็กบกลางนะครับ เล็งนะครับ เล็งใส่อิหยังก็ได้ครับ กบกลางเข้าไปเลยครับ แล้วก็แล่นสวนกลับมา ไถไปแล้วเหยียบกลับมา ค่อมคลองเก่าเลยนะครับ ค่อมร่องเลยครับ กะซั้นมันก็สิห้ามครับ ก็ไถกลับมา ไปนี้ก็สิเป็นสองงาน เฮาก็ไถ บัดทีนี้วนขวาครับ วนขวา ขวามือเฮาอยู่ในเนาะครับเนาะ วนขวา วนขวาไปเรื่อย จนใหญ่เติบครับ จนเฮาคิดว่า โอ้ มันคือใหญ่แท้ เฮาก็จั่งมาเอาฝั่งซ้ายครับ เฮาก็จั่งมาวนซ้าย ก็สิกลายเป็นแบ่งเป็นสองงานจั่งซี้ครับเนาะ นี่ของผมก็เป็น นี่ครับ แบ่งเป็น นี่ครับ การเก็บใส่กลางของผม วิธีเก็บใส่กลางก็คือ เฮาบ่ต้องไปกบคู่ครับ คันเฮาไปกบคู่ เฮาไปกบคู่นี่ เฮาแล่นกบคู่ มันสิมีร่องสองนะครับเนาะ อันนี้ผมเก็บแค่ฝั่งเดียว เก็บรอบเดียว เก็บรอบเดียวก็สิเป็นจั่งซี้ครับ มันสิมีร่องแค่ฝั่งเดียว นี่ครับ นี่คือการไถนอกเข้าในเนาะครับเนาะ นี่ครับ เป็นไฮ่นี่ เป็นจั่งซี้ครับ สุดหัวงาน เฮาเหยียบขี้ไถ เฮาก็ต้องยกผานนะครับเด้อ ยกแขนขึ้น ก็คือยกผานล่ะครับ อย่าให้มันกิน เพราะคันมันกินมันก็สิบ่งามครับนี่ นี่ก็เป็นผมไถเองล่ะครับนี่ นี่คือไถหดไว้ นี่พรีเซนเตอร์เฮาครับ เป็น ทะเลทองครับ โครงทะเลทอง รุ่น CB 123 CB ครับ จับคู่กับยันมาร์ครับ TF-105 LM ครับ เดินเบาดีครับนี่ เครื่องยังดีๆ อยู่เลยครับ โครงนี่เป็นโครงมีคลัตช์เนาะครับเนาะ มีสามเกียร์ เกียร์เดินหน้าสามเกียร์ครับ หนึ่ง สอง สาม เกียร์ถอย เกียร์ว่างเนาะครับเนาะ แต่เกียร์เดินหน้านี่สามเกียร์ มีคลัตช์ครับ มีคลัตช์ในตัว นี่ครับ คล้ายๆ โครงสยามคูโบต้าครับ คล้ายๆ ประมาณนั้น เป็นตะกะดนแล้วครับ เป็นทะเลทอง 123 CB ครับ รุ่นเขา ตัวนี้คือสิหาอะไหล่เปลี่ยนยากแล้วครับ นอกจากสิดัดแปลง แต่เครื่องก็ยังโอเคอยู่ครับ นี่เป็นยันมาร์ TF-105 LM ครับ 105 LM นี่ครับ เป็นพรีเซนเตอร์ของเฮา เป็นรถไถนาเดินตาม เดินตามอีหลีครับ คันไถหมดมื้อก็เดินตามมันหมดมื้อครับ นี่ครับ มาเบิ่งอีกไฮ่หนึ่ง นี่ก็มาเว้าก็สำหรับคนที่บ่เข้าใจนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นไถจากข้างในออกข้างนอกครับ ไถกบตรงกลาง กบเข้าตรงกลาง เล็งไปเลยครับ เล็งไปเลยครับ นี่ครับ แล้วเราก็กลับมาร่องเก่าแล้วครับ ค่อมมาเลย ให้มันผานมันกินอันเก่ามาครับ สิยากนะครับ รอบแรก แล้วทีนี้เราก็วนเอาเลยครับ ที่จริงรถไถน้อย คันไถจังซี่ รถไถเนี่ย นาเดินตามเฮานะครับเนาะ อีต๊อกนี่ เฮาต้องปาดหัวไว้ก่อนครับ ปาด ก็คือเฮากะว่ารถแล่น เฮาปาดประมาณสามรอบครับ มันก็สิกลายเป็นหกคลองเนาะครับเนาะ เฮาก็ปาดหัวมันไว้ เพื่อที่เฮาสิเก็บหัวมันไว้ก่อน รถไถน้อยก็สิประมาณนี้แหละครับ ต้องเก็บหัวก่อน มันจั่งสิบ่ห้ามครับ คันซั้นเฮามาเลี้ยวเอาอยู่นี่เลยนี่ เฮามาเลี้ยวเอาอยู่หัวงานเลย มันสิห้ามครับ ห้ามคือหยัง สำหรับคนที่บ่ฮู้เนาะ ก็คือมันห้ามนั่นแหละครับ มันบ่เข้า คันฝนตกมาหน่อยหนึ่งก็เห็นหญ้าแล้วครับ เพราะว่ามันบ่เข้าเนาะครับเนาะ นี่ครับ เป็นการไถ คันสมัยแต่กี้รถไถน้อยเขาเอิ้นไถหว่านครับ นี่ครับ ไถจั่งซี้ ไถกบ ไถจากข้างในออกข้างนอกเขาเอิ้นไถหว่านครับ พอเฮาไถ พอมันเหลือคลองสุดท้าย ก็คือล้ออยู่ทางข้างคันแทพอดีเนาะครับเนาะ นี่คือการไถแบบนี้นะครับ การไถข้าง ข้างในออกข้างนอก เฮาต้อง พอบัดนี้แล้ว มันครบแล้ว เฮาก็ต้องมาปาดคันแทครับ นี่เขาเอิ้นว่าปาดคันแทเนาะ ซ้อนคัน นี่ปาดคันแทนี่ครับ นี่ นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่คือการปาดคันแท ปาดคันแทเฮ็ดจั่งใด ปาดคันแทก็คือเฮาต้องเอาผานออกครับพี่น้อง นี่ เอาออกจากฮูนี่ครับ นี่ เอาออกจากฮูกลาง มาใส่ตัวแกนต่อนี่ครับ นี่ตัวนี้นะครับเนาะ ใส่ฮูสุดเลยครับ ฮูสุดเลยครับ นี่ เอาออกจากฮูนั่นครับ เอาผานออกครับ มาใส่ฮูนี่ นี่มาใส่ฮู ใส่อันนี้เนาะครับเนาะ มันก็สิอยู่ฮิมล้อฝั่งซ้ายพอดี แล้วก็เฮาก็ปรับผานให้มันเข้าแหน่จักหน่อย โอเคเนาะครับ สำหรับการไถนาครับ มีสองแบบ มีนี่แหละครับ แต่กันทริคเล็กๆน้อยๆ ลางคนก็ คือตัวนี้ผมปาดคันแทก่อนครับนี่ ผมปาดคันแทก่อนแล้วผมยังไถกบเข้า นี่ตัวนี้ มันบ่มีสูตรตายโตครับ แต่คันวิธีนี้ก็คือมันสิบ่ค่อยงามครับพี่น้อง แล้วก็สิไถได้งาม คือวิธีผมว่า พยายามอย่าให้รถมันออกคลองครับ การไถหุดก็คือคันเฮาบ่ได้ใส่เหล็กกลมล้อฝั่งซ้ายนี่ รถมันก็สิเลี้ยวซ้ายเนาะครับเนาะ รถมันก็สิดึงซ้ายอยู่ตลอด มันสิไปซ้ายตลอด นี่ครับ กัน แล้วก็สิเว้าฮอดเรื่องปรับผานนำ ปรับผานก็คือ ว่าไงคือคันเฮาหมุน เนี่ยครับ หมุนเกลียวเข้า ก็คือผานมันเข้าครับ ตัวนี้คือกัน เฮาหมุนเกลียวเข้าก็คือผานเข้าคือกันครับ คันหมุนออกหมุนซ้าย หมุนวนซ้าย มันก็บ่ค่อยเข้าครับ นี่เอาง่ายๆครับ เอาเข้าใจง่ายๆ คันผู้ใดบ่เข้าใจ เอ้ย สิปรับผานจั่งใด รถไถน้อยนี่ มีสองหม่องนี่แหละครับนี่ ขั้นตอนเฮาไถครับ เพราะว่าม้วนน่ะมันก็ล็อกตายหมดแล้วครับ แต่ว่าจะเป็นตัวนี้ครับนี่ คัดท้ายตัวนี้ครับ ตัวนี้เราก็ต้องเชื่อมไว้ด้วยครับ นี่ กะซั้นมันก็ผานหน้าตัวนี้ก็สิมาตำล้อฝั่งขวาครับ ครับ ไผบ่เข้าใจก็ประมาณว่าหมุนเข้าก็คือ มันก็สิเข้าขี้ดินเลิกครับ หมุนออกก็คือกินขี้ดินตื้น ประมาณนั้น พวกฮูสลักพวกนี้มันก็ใส่ตายไปก็เลยครับ แล้วแต่เฮาสิเลือกเอาความสูงต่ำครับ ฮูสลักสี่ฮูนี่ก็คือความสูงต่ำของแขนนี่แหละครับ นี่ แขน นี่ครับ คือแนวทาง คือวิธีเนาะ สำหรับผู้ใดที่ เพิ่นอยากมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ เพิ่นก็ไปหาซื้ออีต๊อกเนาะครับเนาะ อย่าว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสอง ซุมื้อนี้กลับมาอันนั้นอีกแล้วได้ครับ บางทีก็เฮ็ดงานอยู่โรงงานมันก็เบื่อเนาะ เฮ็ดดน ออกกับคน เบื่อคน อยากมาอยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดสวนก็ว่าไป ก็มาชมคลิปนี้ก็สิมีความรู้อยู่นิดนึงครับ ได้อยู่ครับ ผมนี่บ่ได้ว่าเว้าเด้ครับ ผมประสบการณ์ขับรถไถน้อยนี่บ่ธรรมดาเด้ครับ แต่ผมไปเฮ็ดงานโรงงาน หลังจากนั้นผมก็ไปเฮ็ดงานโรงงานตั้ง 8 ปีเนาะครับ นี่ผมก็เพิ่งมาใช้ได้ปี 2 ปีนี่แหละครับ แต่ตะกี้ผมอายุประมาณ 14 หรือประมาณ 12 ขวบ เอ้ย 12 ขวบว่าซั่น 12 ปีเนี่ยผมก็ไถแล้วครับ พ่อแม่เพิ่นให้ไปไถ พ่อเพิ่นไถนารับจ้างเนาะ เพิ่นออกอีต๊อก กู้ ธ.ก.ส. ออกรถอีต๊อก ออกไถนาเดินตามก็ต้องไปนำเพิ่น คันซั้นเพิ่นก็ฮ้ายครับพี่น้อง ไถต้องเปลี่ยนล้อกลับเมือตลอดครับ ยามแลงก็ต้องเปลี่ยนกลับเฮือน ยามมื้อเช้ามาก็ต้องมาฮอดไฮ่นาก็ต้องเปลี่ยนล้อยางออกเนาะนี่ แล้วก็ใส่เป็นล้อเหล็กแบบนี้ เอาไม้ค้ำเอาครับ ตะกี้ ประสบการณ์หลายอยู่ครับ คันรถไถน้อยนี่ครับ บ่ได้เว้าว่าคุยเลยครับ อันนี้เรื่องจริงครับ นี่ครับ เบิ่งขี้ไถผมครับ แต่มันก็อยู่นำผานเนาะ ลางเทื่อมันก็บ่ค่อยล้ม บ่ค่อยล้มคือหยัง ก็คือขี้ไถบ่ค่อยล้มนะครับ มันเป็นนำผาน เป็นนำรุ่น เป็นนำเฮาปรับนำหลายอย่างครับ ไผเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ สำหรับคนที่บ่จักเนาะ หรือเพิ่นไปออกรถไถน้อยมาใหม่ ออกรถนี่แหละ รถไถเดินตามนี่แหละครับ คือว่าเนาะ คนเฮาเฮ็ดงานอยู่โรงงาน ลางเทื่อมันก็เบื่อก็เซ็ง โอ้กับคนเบื่อ ก็มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เอ้ย เขาจั่งใด อีต๊อกก็เวลาเฮาหมุนก็สตาร์ทก็ระวังแหน่เด้อครับ ระวังไอ้แนวหมุนสตาร์ทมันมาถืกปาก ถืกคาง ถืกแข้วหักเด้อครับ แข้วเหี่ยเด้อครับ ระวังดีๆ เวลาเฮาจับวาล์ว ปล่อยวาล์วให้มันถืกจังหวะ มันก็สิติดเองครับ มันติดบ่ยากหรอกครับ รถอีต๊อก คันเฮาปล่อยวาล์วถืกจังหวะ ประมาณบ่เกินสามรอบครับ หมุน นี่ครับ นี่ก็สิเป็นคลิปความรู้แหน่จักหน่อยเนาะ ประมาณนี้ครับ ไผที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเขยอุบลคนศีขรนี่เด้อครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปหลายๆ คุณแม่ใหญ่เลิงเนาะครับเนาะ พ่อลุงเพิ่นก็ไถอยู่ครับ ไถตอนแลงจั่งบ่ฮ้อนครับ แถวนี้ก็เป็นเขตพื้นที่ตำบลกุดลาด อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะ จะเป็นไฮ่นาน้อยๆ จั่งซี้แหละครับ แต่คันบ้านเกิดผมอีหลี ผมอยู่สุรินทร์ ไฮ่นามันใหญ่ครับ 2-3 ไร่ไฮ่เดียวไปเลยครับ แต่แถวนี้มันเป็นนาโนนเนาะครับเนาะ เฮาสิไปเฮ็ดแบบคือจั่งพื้นที่ราบก็ได้ครับ ก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ครับ สิประมาณนี้แหละครับ ผู้ใดอยากฮู้จั่งใดเกี่ยวกับรถไถนาเดินตามก็คอมเมนต์ถามในคลิปได้เลยครับ เพราะว่าผมบ่ได้เว้าหรอกครับ แต่ผมหนีจากมันไปโดนซื่อๆครับ ไปเฮ็ดงาน 8-9 ปี แต่ที่จริงแต่กี้ผมเทิงไถเทิงซ่อมเทิงอันนี้ แต่กี้ผมใส่บิ๊กจิ๋วครับ บิ๊กจิ๋ว 88 ตราช้าง เครื่องคูโบต้าเนาะครับเนาะ 95 9 แรงครึ่งนะครับ มื้อมาอยู่อุบลครับ มาเป็นเขยอุบลก็ นี่ครับ เพิ่นมีอยู่ไอ้ทะเลทอง 123 CB เนาะครับเนาะ เป็นรถมีคลัตช์คือกันเลยครับ กับสยามคูโบต้า แต่สยามคูโบต้าสิจ่อยกว่าเนาะ น้ำหนักเบากว่าครับ ประมาณนี้ อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องเขยอุบลคนศีขร เพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวสิหาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับไฮ่กับนาเฮา หรือผมไปผ่านตะใด เดี๋ยวก็เฮ็ดให้เบิ่งอีกครับพี่น้อง เว้าสู่กันฟัง บ่มีอันใดผิดอันใดถูกครับ ติชมได้ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ